สวัสดีโทรมาใหพี่น้องยาส้วนยางกับร่งจที่วาน้องเกียจได้ทุ่งพลาไว้หมายพุ่มชายนะครับพุ่มชายไปสร้างเดือนแล้วนะครับครับดูครับนํายางครับไล่ดีครับนํายางไล่ดีครับน้องเกียจก็ให้ต่ำหรือไปให้ครับว่าร่งจัติการใช้พุ่มตากดคว่าเป็นผลรื้อนะครับดูครับมีเดียวนะครับนี่ครับมีเดียวมีปพุ่มขึ้นหน้าไม่นะครับ นี่ผมขึ้นน้ะไม่หลุงได้ครับจ้ามนิวได้ครับกับดูหน้าเก่ากับหน้าเก่ากับหน้าเก่ากีการกลมนะครับเกล็ดเอวครับครับดูครับครับนะครับดูกับดูกับเปลือกนะครับโหครับดูครับโอหดีครับเปลือกอะไรได้โ้โหดีครับ ดูใบนะครับใบก็เพื่อนนูเป็นใบรอยมาแล้วครับก็ยังใบทิพย์อยู่เลยครับเขี้ยวเพ่งครับก็ยังตกใหญ่เลยครับใบเขี้ยวครับมันก็มีมั่งครับแดงแต่ว่ามันน้อยครับนี่ครับจับใบดีครับนี่ว่าอีตัดไปมกราคุมบานมีหน้านุครับแกนไปแักมีหน้าเบื่อระกายยังวันนี้ขึ้นครับเหนื่อยก็เหมือนครับผมไปดูเมื่อวานครับรุนหมดแล้วครับแดงไมื่แล้วครับแดงครับ

ยูมกุนแคล้นะตอนยั้งเลยครับบวบใหปลาไว้ครับสูบครับชายดีจริงๆครับตัวนี้หน้าเลยของครับเพิ่มหน้าครับดีครับผมนายชายมาเนี่ยปงปงสีดำเลยครับเนี่ยวาอีตาเล้าครับไอลุงดักยิทก่อนเดียวครับครับอบคุณมากครับ